สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ เป็น ผักกาด หัวผักกาดหวานผักกาดหวานนะครับ หัวผักกาดนี่แหละ หัวไชเท้า ผัดไข่นะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ก็ไปติดตามชมกันนะครับ ผมจะทำสองเมนูเลย ก็มีอีกเมนูก็เป็นผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองนะครับ ผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดอง ตามชมกันนะครับ ไป น้ำมันพืช กระเทียม หัวไชเท้า ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย ชูรส น้ำตาลทราย ไข่ไก่ เสร็จแล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วพอแล้ว นี่ครับเสร็จแล้วครับ ผัดผักกาดหวานครับ อันนี้ก็เป็น ผัดหัวไชเท้าหวานนะครับ หัวไชโป๊ผัดหัวไชโป๊นะครับ หวานผัดไข่นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เด็กๆทานได้ทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะ นี่